เกษตรยุคใหม่สไตล์เจ้าสัวน้อยมาแล้วนะครับ ครับ นี่ก็สิพาเข้าสวนนะครับ พาเข้า บ้านองุ่น สวรรยานะครับ อืม ไม่ได้อัปเดตมาตั้งนานแล้วนะครับอัปเดตให้ดูนะครับ อ่า หลังจาก ที่ให้ปุ๋ยเข้าไปนะครับ หลังจากที่ให้ปุ๋ยยี่ห้าเจ็ดเจ็ดไปนะครับ อันนี้ก็ อ่ามันก็กินปุ๋ยมันก็มันเป็นเป็นเรื่องปกติธรรมชาติครับนี่เป็นปกติธรรมชาติของ องุ่นนะครับนี่แล้วก็เด็ดออก นะครับ ก็ให้ ทั้ง อ่า ช่วงนั้นไปกินปุ๋ยหลายใช่ไหมก็สิ เมื่อปุ๋ยหลายก็น้ำหลายล่ะอืมมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเฮาก็เด็ดออกครับ ใบใดที่เพิ่น แห้งเหี่ยวนะครับอืมก็เอาออกนะครับ แต่ว่าอัปเดตให้เบิ่งนะครับโอ้ นี่อัปเดตให้ดูนะครับอัปเดตให้ดูนะครับ มันสิใบสิเต็มจะเต็มข้างนะครับนี่ ใบเขาจะเต็มข้างแล้วนี่ นะครับมื้อนี้ก็เติมลงไปอีกนะครับเพราะว่า ของผมนี่ประมาณจัก สามมื้ออ่าห้าห้ามื้อนะครับประมาณประมาณนี้แหละอาทิตย์ละอาทิตย์ละครั้งนะครับอาทิตย์ละครั้ง แต่ว่าสิเป็น อ่าปุ๋ย ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดผสมกับสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ อ่าผสมกับสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับนี่ อ่านะครับบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งนั่นโดนแล้ว นะครับมาช่วงนี้ก็ อืมมืดแล้วครับนี่มันมืดแล้วนะครับมันเต็มแล้ว เต็มข้างไปแล้วนะครับ อืม เต็มข้างไปแล้วนี่ นี่นะครับ อืม นี่มันขึ้นมันมันจะขึ้นเต็มข้างไปแล้วนะครับ อืมนี่ นะครับ อ่า อันนี้ก็เตียงนั่งเล่นนะครับก็ เอ่อนั่งไว้น้ำดื่มกาแฟไปที่ดื่มกาแฟนะครับ อ่าการนั่นไปนะครับ ว่างๆนะครับอยู่ในสวนค้นสวน นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นองุ่นห้าเดือนนะครับนี่ องุ่นอายุเขาได้ห้าเดือนแล้วครับนี่ห้าเดือน ก็ห้าก็หกเจ็ดแปดอีกสักสองสามเดือนนี่ครับอีกสามเดือนก็น่าจะออกพรรษาพอดีนะครับ ประมาณออกพรรษาก็จังก็ค่อยจะได้พุ่นนะครับ อ่าค่อยจะได้พ้นกิ่งองุ่นตอนนี้ยอดเขากำลังเดินโอ้ยเดิน เดินงามเดินออกทุกยอดทุกตาทุกกิ่งทุกแขนง มันออกไปหมดแล้ว งาม คือ อ่าผมบ่ได้อัปเดตมานานนะครับคนที่ติดตามผมอยู่ช่อง YouTube นะครับ อยู่ช่อง YouTube ก็จะได้รู้นะว่าหลังจากที่ผมบ่ได้อัปเดตมานานนะครับ อ่าคันไปเบิ่งแล้วมันก็แตกต่างกันนะครับแตกต่างหลายนะครับ ปกติแล้วผมก็บ่ค่อยได้โพสต์บ่ค่อยได้โพสต์ลงยูเอ่อ Facebook นะครับส่วนมากผมจะอ่าไปลงทาง YouTube นะครับ YouTube ก็ มิสเตอร์สงัด จุมพลนะครับอืมนะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นใบหน้าเพจให้นะครับ ได้ขึ้นใบหน้าให้นะครับ อืมก็ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับสวนใครที่เกิดปัญหาสวนใครที่เป็นแบบไหนองุ่นมามาเบิ่งกันครับอ่าส่งรูปให้ มาเบิ่งนะครับอืมของผู้ใดแน่นะครับ เป็นพันธุ์หยังแบบใดจั่งซี้นะครับก็ อ่าในการจัดสวนในการให้ปุ๋ยในการให้ยา นะครับเป็นแบบใดนะครับ ก็แชร์กันมาเบิ่งนะครับอืมอันนี้คือของผมผมจะเน้นไปทาง ฝุ่นนะครับอืมฝุ่นขี้งัวนะครับอืม ผมจะไปทางฝุ่นขี้งัวแล้วก็เสริมด้วย ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับผสมกับ สิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับอืมนี่นะครับ อันนี้ที่เป็นต้นที่ เป็นตอป่านะครับเป็นตอกาเป็นตอป่าที่ อ่าบางผมจะมาติดตาแล้วครับติดตานำนะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็ติดตานะครับที่มันขึ้นแล้วนะครับก็เลี้ยงไว้จักหน้อยนะครับเดี๋ยวก็สิไปลงขุมแล้วครับเนี่ย อันนี้ติดตานะครับ นี่นี่นี่อันนี้กำลังจะขึ้นนะครับนี่ อ่าเป็นตอปลานะครับผมผมจะลงเป็น ลงเป็นตอปลาผูกไปน้ำนะครับ นี่ นะครับก็จะเป็นตอปลานี่นี่ นี่องุ่นหาเดือนนะครับนี่องุ่นองุ่นห้าเดือนนะครับหาเดือน เดี๋ยวมันจะถ่าย อ่าข้างบนให้เบิ่งนำนะครับ อ่าต้อง บนมาเป็นจั่งใด โน่นครับข้างบน เฮ้อมันก็สินั่นแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่านี่เป็นผ้าพลาสติกคลุมนะครับอันนี้มันก็รื้อเอาใหม่เอา เอาอัน เปลี่ยนใหม่นะครับถ่ายใหม่ มันขาดนะครับก็เลยลมพายุมาบักอย่างแรงเลยขาดหมดหมดเลย ก็เลยได้ไปเปลี่ยนใหม่เนี่ยครับเป็นเปลี่ยนผ้านี่ใหม่ก็โอเคอยู่ครับอืม เปลี่ยนใหม่ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้ข้างบนนะครับ ข้างบนจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นคลุมไปหมดแล้วครับนี่ อันนี้ก็คลุมไปหมดแล้วครับนี่เต็มหมด อันนี้ห้าเดือนนะครับนี่ห้าเดือนองุ่นองุ่นห้าเดือนนะครับ นี่คลุมไปหมดแล้วข้างบนนะครับ มันจะคลุมไปหมดนะครับเนี่ย แล้วก็อ่าพวกนี้ก็เป็นตอปลานะครับนี่ตอปลาที่ผม ตอนไว้นะครับอืมนี่ ที่ผมตอนไว้นะครับนี่ อ่าตอนตุ่มไว้นะครับนี่ ก็เพื่อจะไปปลูกเป็นตอปลานะครับนี่ อันนี้เพื่อจะไปปลูกเป็นตอปลานะครับ อืมตอปลานี่ครับ หนึ่งหกหนึ่งสามนะครับ นี่ จะเป็น จะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ เฮ็ดไปแล้วครับอืม อ่าพักผ่อนนั่งเล่นกินกาแฟชมเบิ่งปลาไปนำนะครับ เบิ่งปลาไปนำ อันนี้ในบ่อนี่ก็ปล่อยปลาไปนำนะครับ ปล่อยปลาไปนำนะครับก็ เฮ็ดหม้องนั่งแยงนอนแยงอยู่นี่ล่ะ นั่งแยงนอนแยง นอนเบิ่งอยู่นี่นะครับ นอนเบิ่งนะครับก็มีความสุขดีนะครับ มีความสุขที่เราได้ทำนะครับ ครับนี่ก็เป็นตอปลาแหละครับนี่ อันนี้ก็เป็นตอปลานะครับตอปลาก็จะเอาเอาปลูกเอาปลูกตามนี่นะครับอ่ามันจะลงปลูกตาม นี่แหละครับกำลังกำลังจะจะลง ขุดหลุมไว้นะครับปลูกรอบข้างนอกนี่ให้เพิ่นอยู่ อยู่นี่นะครับเป็นมุ้งผ้าสแลนดำนะครับ เอ่ออันนี้โรงเรือนนี่ก็เป็น อันนี้คลุมโดยพลาสติกนะครับ อืมก็สิมุงไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสิ ก็อัปเดตให้เบิ่งนะครับอัปเดตให้เบิ่งว่า นี่หลังจากที่ผมได้ ลงไปใน คลิปก่อนๆนะครับไปอืมวันที่นั่นก็ติดตามเบิ่งได้นะครับเบิ่งย้อนหลังได้นะครับ อยู่ในช่อง YouTube ของผมนะครับอืมเนี่ย อ่าว่ามัน ขึ้นส่ำใดแล้วนะครับอ่าล่าสุดนี่อัปเดตล่าสุด ล่าสุดมันก็มันคุ้มมันคุ้มจะหมดแล้วครับเนี่ย มันขึ้นเต็มหมดเลยอ่าดูนะ อ่าแสงแดดส่องมาสอดละ แสงแดดส่องมาสอดละนะครับ คุ้มแล้วแต่ว่ามันก็ มันก็ยังเป็นองุ่น อ่าห้าเดือนนะครับห้าเดือน อืมนี่ นี่นะครับต้นนะ ห้าเดือนนะครับ อ่ารอบนี้ อืมนี่นะครับ ไหนเบิ้งนะครับอืม นี่ มาเบิ้งพาไปเบิ้งเจ้าแคะนะครับเจ้าแคะพี่แคะเพิ่น พี่แคะเพิ่น ตอนนั้นผมเอาปิดคุ้มไว้ผมเอาไอ้กระซ่าคุ้มคุ้มไว้นะครับเพิ่นบ่เพิ่นบ่ขึ้นนะ เดี๋ยวนี้นี่แหละครับเนี่ย นี่แตกยอดเต็มเลย <laughs> อ่านี่นี่นี่เห็นไหม ผมก็เลยปล่อยเลยนะครับปล่อยเพิ่นเลย นี่ผมปล่อยเพิ่นไปเลยนะครับตะกี้ผมตะกี้ขึ้นแค่ซ้ำนี่เอง อืมพี่แคะพี่แคะเนี่ยพี่แคะ ผมก็เลยปล่อยเลยทีนี้โอ้ยขึ้นเต็มเทิงข้างอะเต็มเลยสิ เออเดินยอดดี นะครับ เบิ่งยอดเบิ่งยอดนะครับยอดเพิ่นนี่เดินเต็มเลย อ่านี่ผมสิถ่ายเบิ่งข้างบนนะครับนี่นี่ข้างบนนะครับอืมถ่ายเบิ่งนำนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็เสริมนะครับก็ อ่าตามร่องนี้ที่ก็เป็น ปลูกผักนะครับอันนี้ก็เลยเอาข้าวมาลงนำนะครับ อันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่สีชมพูนะครับเลยมาลงนำ อ่าพอเบิ่งแยงไปนำพอได้รดน้ำไปนำอันนี้มันผักบุ้ง อืม นี่นะครับ เออจะมีแหน่ทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาครับนั่น อันนี้เป็นปลาหมอ ปลาหมอชุมพรนะครับอืมไม่ใช่ปลาหมอคางดำ นี่เป็นปลาหมอชุมพรนะครับ ปลาหมอชุมพร ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เออเพิ่นได้น้ำใหม่นะครับนู่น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  นู่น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 ครับ อ่าเพิ่นได้น้ำใหม่เพิ่นก็โอเคอยู่แล้วมันก็ตัวใหญ่แล้วครับตัวใหญ่แล้ว นะครับเป็นปลาหมอชุมพรนะครับ นี่ในสวนองุ่นจะเป็นลักษณะเป็นอันนี้จะเป็นส่วนตัวส่วนตัวนะครับเป็นส่วนตัวเป็น ผมก็ มันก็ ก็เบิ่งแล้วก็มีความสุขดีนะครับนี่มันมัน มันได้ อ่าได้อยู่กับเขานะครับได้ปลูกแล้วก็ได้อยู่แล้วครับมันเป็นร่มดีนะครับ อ่าเป็นเป็นร่มดีเลย นะครับเป็นร่มแบบอย่างดีเลยนี่ นี่ อ่านะครับเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเพิ่นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ นี่ นะครับ อืมก็ อ่าทำไปแล้วครับเฮ็ดไปอันไหนที่มีความสุขก็ทำไป นะครับนี่ สวนมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับที่บ้านองุ่น สวรรยานะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ อืม มื้อนี้จะอัปเดตให้เบิ่งหมดเลยนะครับอืมเดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตให้เบิ่ง ว่ามีหยังแหน่นะครับอยู่ที่บ้านองุ่น สวรรยานี่มีอะไรบ้างนะครับ อืมอันนี้ก็บักหุ่งเตี้ย อืมต้นเตี้ยบักหุ่งเป็นหน่วยล่ะ นะครับ นี่กำลังออก นี่กำลังออกดอกกันเต็มเลยนะครับอันนี้บักหุ่งเตี้ย นะครับแล้วก็มาทางนี้ครับ อืม อันนี้ก็เอ่อบักอื้อนะครับฟักทองนี่เออเอาปล่อยให้เพิ่นขึ้นไปเทิงเรือนเลยนะครับ อันนี้ก็ต้นบักหุ่งนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นถังน้ำหมักชีวภาพนะครับน้ำหมักชีวภาพนะครับผมจะบำบัดตัวนี้นะครับผมจะเอาตัวนี้เป็นตัวบำบัดนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่สีชมพูนะครับนี่ อืม อันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่สีชมพู นี่นะครับจะอัปเดตให้เบิ้งนะครับอัปเดตให้เบิ้งหมดเลย นะครับอัปเดตให้ดูหมดเลยนะครับว่ามันไปถึงไหนแล้วนะครับ นี่นี่ชุดที่ปลูกนะนี่ อันนี้เป็นไรซ์เบอร์รี่สีชมพูครับนี่ เต็มพี่น้องเอ้ย กอเนี่ยจอกอได้แบบที่นี่ กอใหญ่เนียนไปหมดโหลดโอ้ เนียนหมดแล้ว เต็มท่อแล้วครับอยู่ที่ท่อซีเมนต์ นี่ไรซ์เบอร์รี่สีชมพู เบิ้งเบิ้งเบิ้งนะครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ เนียนไปหมดเลยโน่น โน่นนะครับ เนียนบักย่างคักเลย เออ เบิ้งซองบอสอดเลย อืมเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่สีชมพูนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับอันนี้เป็นทุเรียน อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนสามต้นนะครับอยู่นี่สามต้นนะครับนี่คือ อ่าอยู่ที่เอามาปลูกไม้นี่สามต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอ้อยนะครับนี่อ้อยเหลือง นะครับ งามครับ อันนี้อ้อยคั้นน้ำ นี่ สูงขึ้นเบิ้งที่ละเบิ้งที่ละโอ้ยท่วมแล้ว ท่วมพี่ละท่วมมือแล้วท่วมหัวยันมือแล้ว สองสามเมตรแล้ว อ้อยเหลืองนะครับ อืม นี่นะครับ อ๋ออันนี้เป็นข้าว ไรซ์เบอร์รี่สีชมพูนะครับพวกนี้โอ้ยมึงมึงมันแน่นครับนะครับ อันนั้นก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับนี่อีกสองต้นนะครับ ต้นทุเรียน นะครับ นี่นะครับอืม อืมก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ยมันงามหลายมันสิโตนเนาะ มันงามหลายเนาะ งามแห้ง เออ งามครับ ใบงามหลายใบกว้างใบหัก อืม นี่นะครับ อันนี้มันผักสวนครัวเหรอครับเนี่ย อืม นี่นะครับ นี่ก็บักหุ่งครับ อืม อืม นะครับ แล้วก็ อืม นี่ก็ว่านหางจระเข้โอ้ไงครับพี่น้องเอ้ย ว่านหางจระเข้ นะครับ ลงไปเรื่อยนะครับ วันนี้จะพาชม อันนี้ก็ปลาหมอชุมพรนะครับนี่นี่ก็ชุมพรนี่ อันนี้ก็ชุมพรนะครับ นี่ก็ปลาหมอชุมพรนี่ นี่นี่นะครับ นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม นี่ก็ นี่ ม่วงหางมะนาวโหโอ้ดกคัก ดกคักพี่น้องเอ้ยตรงนี้ ลำสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว อ่าพอหนึ่งผมจะไปเฮ็ดเป็นไหว้ไปแล้วนะครับ โน่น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 สุกแล้วโอ้ยอ่อนซ่อนหลาย นะครับต้นน้อยๆนึงเอาอืม แล้วก็ อันนี้ก็ชุดนี้นะครับนี่ ไลบรารีนะครับนี่ไลบรารีไลบรารีนะครับมีชุดนี้ นะครับชุดนี้ นี่ มะม่วงหาวมะนาวโห แล้วก็ มาดูไคแม็กนะครับมาดูไคแม็ก ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ โอ้โห เห็นอะไรไหมครับนี่ ใหญ่เลยนะครับฟักทองโอ้โห บ่มันจีบัก สามสี่โลห้าโลผมบ่ นี่ นี่ครับ บักใหญ่ อ่ายังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกนะครับยังมีอีก ยังมีอีกนะครับดู ดูลูกนี้ดูลูกนี้โอ้โห โอนเนาะเอ้ย แต่ว่าใหญ่คักใหญ่เนาะใหญ่แห้งหลายเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่อนซ้อนหลาย เอ้ยนี่บักใหญ่แห้งครับ เออใหญ่ครับ นะครับ นี่ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ อ่า ขอ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับก็ขออ่า สำหรับ อ่าเพื่อนๆนะครับหรือว่าผู้ ได้รับชมกัน อ่าถูกใจกะกดติดตาม นะครับ อ่ากดไลค์กดแชร์ นะครับเพื่อว่า คลิปใหม่ๆเราจะมาลงอัปเดตให้เบิ่ง อีกนะครับโอ้หนุนปลาเพิ่น ปลาเพิ่นเพิ่นดีใจนะครับ นะครับสำหรับ สวนองุ่นบ้านองุ่นสวรรยานะครับ ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ